สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพลายใบบุญนะคะ ตอนนี้เรามาโยน น้ำให้พ่อเสกนะคะ เพื่อให้พ่อเสกได้กินน้ำ
มาเอาน้ำให้
เอาน้ำให้โยนน้ำ
มาโยนน้ำให้เหรอวะ
<laughs> ก็โยนเนาะโยนสายยางไง
เอาน้ำอยู่ปะอยู่ที่อื่น
ว่าปู่ไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาหลบอยู่ที่อื่นก่อน
เดี๋ยวเขากินเสร็จเขาจะวางลงอยู่ตรงนั้นไม่ได้เดี๋ยวเขาจะทำใส่เรา เพราะว่าที่ไม่อยู่ตรงนั้นก็เดี๋ยวเขาจะทำใส่เนาะ เราก็เลยต้องออกมา ห่างๆสักหน่อย
พี่หมีไม่มีคนอยู่บ้านไม่อยู่เลย
เดี๋ยวให้ไปแล้วเที่ยง
ที่ขมับพ่อเสกยังไหล เยอะอยู่นะคะพ่อพ่อแม่แม่คะ
ได้อยู่ตรงนี้ ตัดไหน
วันนี้เราก็เอาสับปะรดมาให้พ่อเสกด้วย เราก็จะไปตัดหญ้าด้วย
ตัดหญ้าให้พ่อเสกเขาว่าเท่านี้ไม่พอหรอกวันนี้ เพราะว่าวันนี้ลุงไม่อยู่ นี่เขาว่าให้ตัดทางนี้ในฝั่งทางนี้
ฟังเถอะคุณ
เนียน
อันนี้มันอหย่างนั้นคือเคี้ยวของสัน
ไอ้อ้อยดำ
เคี้ยวใหม่บ่
อ้อยดำ
บ่
ไม่ต้องอยู่ห่างๆนะครับผม นะ
โอ้กินน้ำลายเนาะ
ไล่ งานเขาก็ไปไล่เร็วกัน
หลับตากินน้ำ
สวยไหม ที่เราไม่ได้ให้ถ่ายเห็นเต็มๆเพราะว่าเราต้องมาหลบอยู่ก่อนนะครับผม เพราะว่า กลัวเขาทำใส่นะครับไม่ใช่หรอก
ยิงแต่ตกมันด้วย
เอาน้ำให้เขาแล้วก็ อยู่ห่างๆนะครับผม แต่เห็นไหมเห็นนิดนึงนะ
เห็นนิดนึง
นี่ก็กำลังกินน้ำนะครับ
เดี๋ยวจะซูมไหม
อยู่ตรงนี้ก็ได้
แต่เห็นค่อยนะ พ่อเสกนะเห็นค่อยเด้ ไม่เป็นไรใช่ไหม
บังนี่ไงบังกำแพงไว้
กินมังตรงนี้นะ พ่อเสกกับสิบ่นี่ละวะ <laughs> เราก็สิฮู้อยู่ว่าเป็นคนเนาะ พ่อเสกมีเกาะส่วนตัวนะคะแม่ๆค่ะ <laughs> เกาะสูงด้วย โอ้กินน้ำนานมากนะคะพ่อเสก สงสัยอากาศร้อน
อะไรคือกินน้ำไหลมาก
กินน้ำเยอะมาก
ที่ว่ากินน้ำไหลแห้งก็ว่ากินน้ำไหลมาก
หลายอยู่บอกเขาบอกหลายบอกเมื่อกี้
เออแล้ว
คือว่าเยอะนะ
กินน้ำไหลมากเนาะ
<laughs> มองระวังขาก็จังไรอยู่เนาะ
ออกลึงนี่ ออกมาออกลึง
ไหลโคตรหลายอะสมกับเพิ่นอ้วนอยู่ โอ้ร้อนแดด ยังกินอยู่
น้ำอะไรบุ น้ำอะไรบ่หรือจังได๋
ไหลอยู่มันบ่ตอนเอาไปเห็นไหลอยู่
ไหล เว้าเล่นซื่อหมายถึงว่าเพิ่นเห็น
แต่เพิ่นกินบ่อิ่มไง โอ้พ่อเสกกินนานมาก จะ7 นาทีแล้ว
น้ำมันไหลค่อยเลยนะ ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ไม่ได้ไหลแบบเหมือนสายยางใหญ่ เราเขากินจนอิ่มนะครับ
รอให้พ่อเสกกินจนปล่อยสายยาง ค่อยไปดึงออกนะคะ
เดี๋ยวเขาอิ่มแล้วเขาจะปล่อยเองนะครับ
ตอนนี้พ่อเสกก็ได้ปล่อยสายยางแล้วนะคะ หลังจากที่กินนานมากได้ปล่อยสายยางแล้ว ตอนนี้พ่อควานก็ไปเก็บสายยางนะคะ อ่ะ พี่หมีโอ้ ขอหญ้าละ ขอของกินแล้วนะคะ ตอนนี้ โยนเราก็ต้องโยนห่างๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราด้วย โอ้พ่อเสกนี่หอบไปแล้ว <laughs> หอบไปไว้เลย ต่อไปก็โยนสับปะรด โอ้รถไหลรถไหล บ่ลากไปพุ่นไกลๆ
ครับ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 ไหน จะไหนครับ
ก็ย่านได้ย่างหลายรอบ ย่างไกลแล้ว เรื่องกินพ่อเสกที่หนึ่งเลยนะคะนี่ หอบไปด้วย <laughs> หอบไปเก็บไว้หมดเลย
โทษแล้ว
เอาไว้ใส่รถวันนี้มา
เททุกคนเลย เยอะนิดนึง เพราะว่า เราไม่ได้มาโยนเนาะ หรือว่าลงให้หมดเลย
ลงให้เบิดเลยเขาบ่ได้มาโยนอีกไง
เพราะว่ามันไม่ได้เยอะเลย
ถ้าเทียบก็กินตลอดเนาะเชื่อสิคำ แล้วก็โยน ให้หมดเลยนะคะ ว่าเราไม่ได้มาโยนให้อีก